If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ Facebook นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า
เดือดนอกสนามทีมปืนใหญ่และลิเวอร์พูลร่วมวงแย่งคว้าตัวแข้ง 4,000 ล้าน เว็บไซต์ 90 มิลรายงานข่าวว่าทีมลิเวอร์พูลสโมสรชั้นนำของลีกอังกฤษ กลายเป็นทีมล่าสุดที่ร่วมวงแย่งตัวชูเอาเนเวสกองกลางดาวรุ่งอนาคตไกลของทีมเบนฟิก้ายักษ์ใหญ่ของลีกโปรตุเกสเข้ามาเสริมทัพ หลังส่งแมวมองไปติดตามดูฟอร์มอย่างใกล้ชิด แหล่งข่าวระบุว่าทีมลิเวอร์พูลและทีมปืนใหญ่ ทีมคู่แข่งร่วมลีก ได้ส่งแมวมองเข้ามาดูฟอร์มชูเอาเนเวสในลีกของโปรตุเกสก่อนช่วงเบรกทีมชาติ ซึ่งดาวรุ่งวัย 19 ปีฉายแสงให้ดูเป็นขวัญตาโดยการทำประตูตีเสมอทีมสปอร์ติ้ง 1-1 ในช่วงทดเจ็บในนาทีที่ 90+4 ก่อนแซงเอาชนะ 2-1 ในนาทีที่ 90+7 แน่นอนว่าทีมลิเวอร์พูลและทีมปืนใหญ่ยอมประทับใจผลงานของชูเอา อย่างไรก็ตามทีมแมนยูไนเต็ดและทีมแมนซิตี้อีก2ทีมคู่แข่งในลีกเคยให้ความสนใจอยู่เช่นกัน ซึ่งหากต้องการตัวไปร่วมงานด้วยคาดกันว่าจะต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาสูงถึง 100 ล้านปอนด์ราว 4,500 ล้านบาท เนื่องจากเจ้าตัวมีสัญญากับทีมเบนฟิก้าจนถึงเดือนมิถุนายนในปี 2028 สำหรับชูเอาถือเป็นนักเตะอนาคตไกลของวงการฟุตบอลยุโรป โดยเพิ่งขึ้นทีมชุดใหญ่ของเบนฟิก้าเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา แต่ลงสนามไปแล้ว 38 นัด รวมทุกรายการทำ2ประตูกับ2แอสซิสต์ พาทีมคว้าแชมป์ลีกโปรตุเกสเมื่อฤดูกาลที่แล้ว รวมถึงแชมป์บอลถ้วย เมื่อเดือนสิงหาคมด้วยการเอาชนะปอร์โต้ 2-0 จนกลายเป็นที่ต้องการของทีมแมนยูไนเต็ด ทีมแมนซิตี้ ทีมปืนใหญ่ และทีมลิเวอร์พูล ผู้จัดการทีมชาติเยอรมันออกมาเผยสาเหตุจับไคเล่นแบ็กซ้าย ยูเลียนนาเกลมัน ผู้จัดการทีมชาติเยอรมันออกมาเปิดเผยถึงเหตุผลที่จับไคกองกลางจากทีมปืนใหญ่ ทีมอันดับ 3 ในลีก ลงสนามในตำแหน่งแบ็กซ้ายในเกมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสำหรับทีมชาติเยอรมันเปิดบ้านอุ่นเครื่องกับทีมชาติตุรกี แต่พวกเขาต้องพบกับความชอกช้ำโดยพ่ายไป 2-3 อย่างไรก็ตามผู้จัดการทีมวัย 36 ปีทำให้แฟนบอลประหลาดใจ โดยการส่งมิดฟิลด์ของปืนใหญ่ลงสนามในตำแหน่งแบ็กซ้าย แถมเจ้าตัวยังทำประตูได้อีกด้วย โดยหลังจบเกมนาเกลมันได้ออกมาพูดถึงสาเหตุที่ส่งไคลงสนามในตำแหน่งดังกล่าว ผ่านทางทวิตเตอร์ของเทพโรมาโนว่า ผมไม่เห็นว่ามันจะเป็นเรื่องเสี่ยงอะไร แต่มันเป็นโอกาสครั้งสำคัญที่จะได้รับบทบาทสำคัญในศึกยูโรมากกว่า ใครบอกว่าเขาต้องการลงสนาม เขาอยากลองดูซักตั้ง ในตอนแรกมันอาจจะเป็นตำแหน่งที่ไม่ถนัด แต่เขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมมาก นายใหญ่ชาวเยอรมันกล่าว มาทำความรู้จักกับเจ้าหนูชิโดโอบีมาติน กองหน้าวัย 15 ปีของปืนใหญ่ ที่ยิงใส่ทีมหงแดง 10 ประตู ชิโดโอบีมาตินยิงคนเดียว 10 ประตูในเกมที่ปืนใหญ่ รุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี ที่บุกไปถล่มเอาชนะทีมลิเวอร์พูล 14-3 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสำหรับกองหน้าร่างโยงในวัย 15 ปี ได้ลงสนามในหลายรุ่นอายุกับปืนใหญ่ในฤดูกาลนี้ เขาผ่านการลงสนามกับทีม U21 ปี และทีม U19 ปี และทำแฮตทริกได้ในเกมของ U18 ปี ที่พบกับเซาท์แฮมป์ตันสำหรับเจ้าหนูรายนี้เกิดทางตะวันตกของชานเมือง ในโคเปนเฮเกนของประเทศเดนมาร์ก ในสมัยตอนเด็กเขาเล่นกับสโมสรโคเปนเฮเกนโบคลับและเป็นหนึ่งในสองสโมสรที่รวมตัวกันเป็น FC โคเปนเฮเกนที่ไมเคิลเลาดุปและลอร์ดเบนเนอร์เริ่มต้นอาชีพของพวกเขา ส่วนการลงสนามในนามทีมชาติของเขาในอนาคตน่าจะมีความซับซ้อนเกิดขึ้น เขาเริ่มต้นในปี 2023 โดยการเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษ รุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี แม้จะสามารถลงเล่นให้กับทีมชาติไนจีเรียที่เป็นประเทศของคุณพ่อ และรวมถึงประเทศบ้านเกิดอย่างทีมชาติเดนมาร์กในเดือนมีนาคม เขาปฏิเสธโอกาสที่จะติดทีมชาติอังกฤษในชุดเยาวชนที่จะเข้าร่วมในมอนไตกู แล้วเลือกย้ายไปเล่นให้กับทีมชาติเดนมาร์ก ซึ่งเขากำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี สำหรับในเดือนสิงหาคม เขายิง 4 ประตูในเกมอุ่นเครื่องในระดับ U17 ปี ที่เอาชนะทีมชาตินอร์เวย์ไปด้วยสกอร์ 6-2 โดยการเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดของเดนมาร์กในชุดนั้น และโค้ชของทีมชาติเดนมาร์กรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีออกมากล่าวว่าด้วยส่วนสูง 188 เซนติเมตร ไม่ได้เป็นเพียงข้อได้เปรียบเดียวของโอบีมาติน เขากล่าวว่าเขามีความโดดเด่น เพราะรูปร่างของเขา แต่ผมคิดว่ามันไม่ใช่เหตุผลเพียงอย่างเดียว เขาตัวใหญ่และแข็งแกร่ง แต่เขายังมีความเร็วและมีความคล่องตัวในการเลี้ยงบอลอีกด้วย มันทำให้เขาน่าสนใจทั้งในตอนนี้และในอนาคตระยะยาว เพราะมันน่าสนใจว่าด้วยศักยภาพด้านร่างกายแบบนี้ จะพาเขาพัฒนาบนเวทีใหญ่ได้มากเพียงใด ในระดับสโมสรโอบีมาติน เคยได้โอกาสจากมิเกลอาเตต้าให้ขึ้นไปฝึกซ้อมกับนักเตะทีมชุดใหญ่มาแล้ว และการยิงคนเดียว 10 ประตูใส่ทีมลิเวอร์พูลยิ่งทำให้ชื่อของเขาถูกจับตามองมากขึ้น แต่ทางโค้ชของทีมชาติเดนมาร์กรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปียังมองว่า มีบางจุดที่เขาต้องพัฒนา เขาทำประตูให้กับเราได้มากมาย แต่สิ่งที่สำคัญคือเขาต้องเล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมให้ดีขึ้น เมื่อเราเจาะลึกไปยัง 10 ประตูที่เขายิงใส่ทีมลิเวอร์พูลเรายังเห็นบางสิ่งที่เขาต้องพัฒนา 8 ประตู มาจากการยิงด้วยเท้าขวา 1 ประตูจากลูกโหม่ง และอีก1จุดโทษ มีเพียงไม่กี่ประตูที่เขาใช้ความได้เปรียบทางด้านร่างกาย หลายประตูที่เขาทำได้มาจากการเคลื่อนที่ได้อย่างยอดเยี่ยม จนสร้างปัญหาให้กับแนวรับของทีมลิเวอร์พูลสำหรับเกมกับทีมลิเวอร์พูลไม่เพียงแค่โอบีมาตินที่ถูกพูดถึง แต่ยังมีฟอร์มการเล่นของแม็กดาวแมนกองกลางวัย 13 ปีที่ถูกพูดถึงด้วยเช่นกัน และดาวแมนยิง 2 ประตูกับ 3 แอสซิสต์เขาเก่งเกินเด็กรุ่นเดียวกัน และขึ้นไปแบกอายุด้วยการเล่นให้ชุด U18 ปีในช่วงฤดูกาลนี้ เขาเป็นคนที่จ่ายบอลได้ดีมาก แต่เขายังมีศักยภาพด้านร่างกายที่พร้อมเล่นกับเด็กที่โตกว่า แม้ว่าเขาจะอายุแค่ 13 ปีเท่านั้น อย่างไรก็ตามจอร์จเบิร์ดเว็บไซต์ที่ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับทีมเยาวชนของปืนใหญ่ ได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับตัวโอบีมาตินเอาไว้ว่า เขามักจะทำผลงานได้ดีในระดับ U15 ปีและ U16 ปี แต่เมื่อเขาขึ้นมาเล่นในทีมที่อายุมากกว่าเขายังมีส่วนร่วมไม่มากนัก และไม่ได้บอลเยอะ ในบางครั้งต้องมีความอดทนอยู่บ้าง แต่เขาเป็นเด็กที่มีศักยภาพสูงมากสำหรับโอบีมาตินจะอายุครบ 16 ปีในอีก 2 สัปดาห์ข้างหน้า และอนาคตของเขากับสโมสรปืนใหญ่ค่อนข้างมั่นคง เขาบรรลุข้อตกลงในการรับสัญญาทุนจากสโมสร ในช่วงเริ่มต้นฤดูกาล 2024 ถึง 2025 กับอนาคตของเขาในเรื่องทีมชาติยังเป็นประเด็นที่แตกต่างออกไป ตัวเขายังไม่ยืนยันว่าท้ายที่สุดแล้ว เขาจะเลือกเล่นให้กับทีมชาติใดระหว่าง 3 ชาติที่เขามีสิทธิ์ลงเล่น ไม่กลัวหน้าแตก ตำนานแมนยูไนเต็ดออกมาฟันธงแชมป์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ รอยคีนนักวิเคราะห์ลูกหนังชื่อดังออกมาฟันธงทีมที่จะคว้าแชมป์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้มาครอง วันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2023 รอยคีน อดีตกองกลางกัปตันทีมแมนยูไนเต็ดมีความเชื่อว่า ทีมแมนซิตี้จะคว้าแชมป์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้มาครองได้สำเร็จ ในปัจจุบันทีมแมนซิตี้นำเป็นจ่าฝูงมี 28 คะแนนจาก 12 นัด ตามมาด้วยทีมลิเวอร์พูลและปืนใหญ่ที่มี 27 คะแนนเท่ากัน และรอยคีนออกมากล่าวว่า ผมคิดว่ามาตรฐานของลีกสูงสุดไม่ค่อยดีนัก ในช่วง 2 เดือนหลัง ผมคิดว่าบางประตูที่เราเห็นกันในช่วงสุดสัปดาห์นั้น มันแย่มาก มันไร้ซึ่งคุณภาพ ทีมแมนซิตี้มันสุดยอดมาก ไม่ต้องสงสัยเรื่องนี้ แต่ผมคิดว่าบรรดาทีมอื่นจำเป็นต้องปรับปรุงตัวเองด้วย ผมยังไม่สามารถมองเป็นอื่นนอกจากทีมแมนซิตี้ได้ แม้ว่าพวกเขาอาจจะสะดุดไปบ้าง แต่พวกเขายังแกร่งพอ